ครับสวัสดีครับแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่ขู่สุคนมื้อนี้ผู้ขาลูกสาวหล่าเขามาสวน อ่าหมักสีดาพอดีเพิ่นให้มักสีดามากินหน่อยหนึงครับพี่น้อง อ่าของไอเป้ เจ้าของเราปลูกอยู่กลางทุ่งแล้วเด้ครับพี่น้อง พอดีเพิ่นกระจกอ่าลักษณะเอ็ดคือโคกหนองนานี่ครับพี่น้องเพิ่นก็ปลูกสีดา อ่าเพื่อสร้างรายได้ เสริมจากการเฮ็ดอาชีพหลักครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังออกหมาก ออกหมากออกดอกครับบางชุดก็ออกหน่วยไปแล้ว เนาะบางชุดก็กำลังออกดอกกำลังกำลังออกหมากน้อยๆอยู่ครับตอนนี้ เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปหาเราเล่าฮด ไอเปเล่าฮดพูนครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างไปหาไอเปกันเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่าตามผมมาเด้อครับพี่น้องสิได้เห็นว่า อ่าเดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่านี่คือ สวน ฝรั่ง เดี๋ยวพันธุ์หยังเดี๋ยวเฮาไปถามกันเพราะว่าผมก็ ยังบ่รู้ว่าอันนี้คือคือพันธุ์หยัง เนาะพอดีผมก็มาเล่นสวนทุเรียน ไอ้จอนนี่แวะมาถาม ข่าวถามข่าวเอาเจนนี่อีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเบิ่ง อ่าหมากสีดาแล้ววะ ก็เลยพากันเขามาเบิ่งครับพี่น้องว่าตามผมมาครับรุ่นละหด อ่าหมัก สีดาเราอยู่พี่น้องลองเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้เฮาเขามาเบิ่ง อ่าฝรั่งเนาะมื้อหรือหมักสีดาฝรั่งพามาเบิ่งฝรั่ง มา <laughs> เบิ่งหมักสีดา ปกติสิเขาแต่สวนทุเรียนครับพี่น้องมื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งครับสีสงครามยังมีดีๆหลายอย่างนะครับที่ เฮาต้อง เฮามีครับสีสงครามมีดีหลายๆอย่าง มื้อนี้ก็มาเบิ่งสวนหมักสีดาก่อนครับพี่น้องไป สวัสดีครับไอ้เป้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พอดีผมมาสวัสดีครับผมผมมาจากไอ้ อ่าเพจลูกสาวล่านะอยากมาถ่ายไอ้มาถามมันเป็นอะไรคือ เฮ็ดคักแท้หมักสีดานี่ข่าวว่าหมักสีดาเป็นหน่วยแล้วนะ
อ๋อครับผม จริงๆมันก็มันมันเฮ็ดค่อนข้างยากหน่อยนึงครับเพราะว่ามัน ดินดินมันเป็นดินที่ขุดขุดขึ้นมาขุดบ่อขึ้นมานะครับมันบ่มีแร่ธาตุ
โอ้ดิน ดินก้นสระ
ครับดินก้นสระลักษณะนี้ขุดลงไปสามเมตรครับเอาขึ้นมาแล้วก็
ครับผม อ๋อ
ปรากฏว่าเราบ่ได้ตอนเราขุดเราบ่ได้มาควบคุมเอง
อ๋อ
อ่าหน้าดินอยู่ข้างล่างแต่ว่า ไอ้ดินก้นสระเอาขึ้นมาไว้ข้างบนมันก็เลยผิดพลาดนะครับ
อ๋อ ครับ
กับปรับปรุง
ต้องต้องปรุงดินเลย
ปรับปรุงดินหลาย แต่ก็ยังไม่ยังบ่ประสบผลสำเร็จอยู่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมให้เวลาแค่ห้าหกเดือนมันน่าสิจำหน่ายได้แล้วนะครับ
อ๋อครับผม ตอนนี้ก็กำลังออกหนอกออกดอก
ครับผมอันนี้เข้าเดือนที่เข้าเดือนที่แปด ครับเข้าเดือนที่แปดสภาพก็ยังบ่สมบูรณ์ครับ เราก็บ่ค่อยมีเวลาดูแลพร้อมนะครับบ่ค่อยมีเวลาดูแลเพราะว่าต้องไปกรีดยาง
อืม ก็เพราะอืม ครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหลายอย่าง
ครับไปกรีดยาง ครับผมเป็นหลายอย่างเป้าหมายเราตั้งไว้ที่แรกก็คือแปดร้อยต้น
ตอนนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ
ลงมาห้าร้อยปรากฏว่าน้ำท่วมข้างในครับ
อ๋อ
เป็นข้างในน้ำท่วมพอผมยกล่องแล้วผมสิลงให้มันครบข้างในสี่ร้อยข้างนอกสี่ร้อยเป็นแปดร้อย
ครับ อืม
ปรากฏว่าน้ำท่วมครับฝนตกหนักปีนี้ น้ำท่วม พอน้ำท่วมก็ ข้างในนี่ตายเบิด ครับเหลืออยู่ด้านนอกนี่ประมาณสี่ร้อยนิดๆครับพอกู้ขึ้นมาได้ส่วนหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
ครับ ส่วนบอกฟงบอกไฟ บอกพร้าว ที่จริงปลูกข้างล่างเบิดครับต้องเอาขึ้นมาข้างบนเพราะว่าน้ำมันท่วม
ยกยกทายขึ้นมา
ครับอันนี้ก็เลยต้องยกขึ้นมาใหม่ครับ
ครับโอ
ตรงนี้ได้ได้เลิกพอดีไปบอกรถเพิ่นไว้เป็นเดือนเป็นเดือนแล้วล่ะครับ
้
ก็เพิ่นก็มายก ขอบขึ้นใหม่ให้
โอ้
ครับ
นี่ครับว่ามีมีออกออกลูกเลยก็มีนะ
อ๋อนี่ครับผมออกลูกแล้วก็มี
อืม ครับ
เอ่อ ขายขายไปมั่งแล้วก็มีครับ
บ่
ครับขายไปมั่งแล้วก็มี
อืมลูกค้าก็ส่วนมากก็อยู่แถวบ้านเฮา
กับบ้านเฮาครับผม
อ๋อ
บ้านเฮา เอ่อมันบ่มีขายให้เพิ่น แต่คนมาสั่งไว้ครับผม
<laughs> โอ้ครับ
แต่คนมาสั่งไว้
อ๋อ อันนี้ก็เริ่มแสดงว่าเริ่มที่ห่อห่อนี่แสดงว่าเริ่ม
อ่า
เริ่มออกหมากแล้ว เริ่มเป็นหมากแล้วโอ้เนี่ย
พ่อไว้ก็เริ่มไว้
โอ้เริ่มใกล้เก็บได้แล้วโอ้ครับ
เริ่มแล้วก็มี อันนี้ก็เก็บได้แล้วครับผม
อ๋อครับ
ครับอันนี้ก็เก็บได้ ผมก็บ่ค่อยเข้ามาผมบ่ได้มาสองมื้อแล้วครับ
อ๋อ
เมื่อวานก็ไปเยี่ยมคนป่วย
โอ้นี่ได้การเลยครับ
อันนี้ซีเบิ่งครับอันนี้แหละเป็นพันธุ์สุยมีนะครับบ่เป็นกิมจู
อ๋อ ซื้อพันธุ์หยังครับ
สุยมีครับ
ซุยมี่
ครับ บ้านเฮาเขาเอิ้นสายน้ำผึ้งลองซิมเบิ่งครับ
อ๋อ อ๋อครับ
เพราะเฮาบ่ได้ใส่
คือคือปลอดสารเลยป่ะครับ
ปลอดสารครับ
อ๋อครับ
อ่าอันนี้ก็ยุ่มน้ำมันเช็ดเสือกัดได้เลย
นี่เขาจะบอกว่าอัน ปลอดสารนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งผมใส่หมวกกันน็อกฮ้อนลืมเอาหมวกมา <laughs> อืม
มันสิกรอบกว่ากิมจูครับกิมจูเนื้อมันสิหยาบ
แม่นครับ แม่นครับ
แต่ผมบอกบอกบ่ทันได้เฮ็ดรสหวานเพราะว่ามันเฮ็ดรสหวานบ่ได้มันต้นมันน้อยนะครับ
โอ้ครับ
ถ้าปุ๋ยหนักหลังนี่ใส่ต้นน้อยผมย้านต้นมันบ่ใหญ่
ครับอ๋อ
จนต้นมันสิชะงักนะครับ ก็เลยใส่เร่งโตก่อนอันนี้ลองลองเบิ่งลองไว้ผลเบิ่งนะครับ ก็เฮ็ดให้เสียหายหลายเพราะว่ามันมันดก
โอ้ ครับ
สายพันธุ์นี้มันสิดก
อืม
ครับรสชาติของเธอก็สิหวานกว่ากิมจู กรอบแน่นอนกรอบกว่ากิมจูแล้วก็เนื้อมันสิบ่ค่อยมีไส้นะครับบ่เป็นเม็ดไส้
ครับ
ครับ
อืม
แล้วผลสิดกกว่ากิมจู ครับ
แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นนาเนาะ
เป็นหน้าครับเป็นหน้านี่ครับนี่แล้วหน้า
อ๋อ อ๋อ
หน้า เจ้าของเดียวกันแหละครับเนี่ย
อ๋อครับ
ครับ ก็ เอาพื้นที่มานี่สองไร่แล้วก็ขุดขึ้นมาครับขุดขึ้นมา
ครับ
ตอนนี้ครับ เฮ็ดผสมไปมั่วแล้วครับนี่อยากลงยางเพิ่มเหมือนนี้น่ะ
อืม โอ้เกษตรผสมผสานแท้นี่
ครับ ขุดหลุมยางไว้ส่วนหนึ่งนั่นแหละครับซื้อกาพันยางสองหาหนึ่งมาไว้แล้ว
โอ้ครับ ทุเรียนบ่ได้ลงนำเพิ่นบ่ครับ
บอกทุเรียนเบิ่งบ่ไหวครับ ดูแลบ่ไหวเพราะว่ามัน มันหนึ่งน้ำเนาะทุเรียนใส่น้ำหลาย ครับไปเบิ่งสวนพี่จอนนี่เพิ่น
เออ
ไปดูแลไปดูเบิ่งงานน้ำเพิ่นคือกันที่แรกๆครับต่อวู้เฮ็ดน้ำเพิ่นบ่ไหวกับสวนอยู่ทางพูนครับทางบ้านไปบ้านหนองสลาย
ครับ อืม
ครับ แล้วเราก็เบิ่งน้ำบ่ไหว ก็ แต่ส่วนมักซิดานี่เฮาก็ เอ่อเข้าเข้าแน่บ่เข้าแน่ครับมื้อสองมื้อมาเทื่อหนึ่งครับเพราะว่าไปเบิ่งดูแลสวนยางพร้อม
ครับ อืม
ครับ
คือคนผู้เดียว
ครับเฮ็ดผู้เดียวครับ
อืม
เฮ็ดผู้เดียวปลูกผู้เดียว
ตอนนี้ก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วครับบัดนี้
รดน้ำผู้เดียว ครับผมก็เริ่มเริ่มให้ผลผลิตครับได้เล็กๆน้อยๆพอได้ชิมพอได้กินได้ครับ
แสดงว่าอันหัวสปริงเกอร์นี่เสริมเนาะ เสริมกับหด
อ่า
ไอ้ตัวตัวเมื่อกี้นี่เสริม
ตัวนี้
เป็นหลัก
เฮ็ดไว้เสริมครับเพื่อว่าน้ำถ้ามันลงต่ำกว่านี้ถ้าเราบ่สามารถดึงขึ้นมาได้ก็สิใส่เครื่องสูบน้ำนะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ใส่เครื่องสูบน้ำดันเลย ที่เรียกว่าสิเฮ็ดระบบน้ำอ่าถังพักน้ำข้างบนมันลงทุนสูงนะครับเป็นแสนๆบาท
ครับ
ดันน้ำไปจังซี่
อ๋อ
มันก็ คุยกับแม่บ้านเพิ่นว่ามันอาจสิบ่คุ้มทุนเพราะว่าบักสีดาเฮาขายกิโลละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทจังซี่
ครับ แม่นบ่
ซึ่งขายให้พี่น้องชาวบ้านเฮากินกันยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท
คือบ่ได้บ่ได้ส่งตลาด
ครับ ก็พอได้
อืม
กินได้อยากแต่ผู้ใดอ่าอยากกินอยากชิมเข้ามาในสวน ครับพอได้ชิมพอได้แบ่งกันกิน
อ๋อ ครับ
คนขับรถไถแหน่ผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหน่จังซี่ล่ะครับพอได้อยู่ได้กินกัน
คือ คือเฮ็ดแบบพอเพียงเนาะ
ครับม่วนๆครับ
อ๋อ
โดยความที่ว่าผมเป็นคนมักกินบักซีดา ครับก็จะเลยอยากเฮ็ดม่วนๆที่แรกตั้งเป้าไว้ปิดเบิดแล้วครับเนี่ยโอ้ฝนดีครับปีที่แล้วนะครับ
อืม อืม อ๋อ แสดงเก็บแต่ปีที่แล้วแล้ว
อ่าผมเริ่มลงครั้งแรกปีปีที่แล้วครับ
ครับอ๋อ
ลง ลงเดือนสิงหา ครับปลูกเดือนสิงหา ปลูกใส่หนาฝนเลยปลูกพอปลูกได้สองสามเดือนแล้วก็น้ำท่วม
ครับ โอ้
ครับดินหม่องนี้มันมันล่มเบิดนะครับมันเป็นดินแบบยี่ห้อยางแล้วมันจมลงพื้นเลย
อ๋อครับ ครับผม
มันบ่ทันได้มีหญ้าเลยตอนที่ผมมาลงมันบ่มีหญ้าบ่มีหยัง ครับ พอฝนตกปุ๊บมันก็สไลด์
อืม
สไลด์ลงแล้วก็บ่มีหญ้าเขาบ่ได้คุ้มหน้าไว้บ่ได้คุ้มหน้าดินเลย ก็เฮ็ดให้เสียหายหลายพังลงหมดครับ
อืม
พังลงเบิด
อ๋อ ครับ ๆ
ช่วงน้ำขึ้นได้หลายก็ผูกแพแบตเตอรี่ลงหย่อนได
อืม
แล้วก็สูง
โอ้ แสดงว่าน้ำท่วมหมดเดะยามแล้ง ยามน้ำเนาะ
ครับ นี่ครับผมฮอดพี่นี่ครับ
โอ้ แสดงเราก็ต้องได้เสริม
ผมฮอดพี่เลย
ถือว่าถึงได้เสริมแม่นเนาะครับเนาะ
ครับอันนี้ขึ้นมานี่ก็ว่าสิปลูกยางพาราแล้วก็
อืม
สิตอนกิ่งพันธุ์ของเจ้าของที่อยู่ในบ้านนะครับ
เอา เอามาลง
ครับมาลง ตอนนี้กำลังว่าสิเสริม
อืม
เป็นไปได้ผมอยากเฮ็ดไส้แดงนะครับไหนเนี่ยให้ชาวบ้านได้ชิมเบิ่งว่าบักซีดาไส้แดงมันเป็นรสชาติจังได
ครับ โอ้
ครับ
แต่ว่าบ่ค่อยมีปลูกเดะบ้านเรา
แม่นครับ
มีแต่มาจาก
เป็นหงจวนซื้อครับผมลงไว้หงจวนซื้อตอนนี้อยู่ฝั่งพุ่นหงจวนซื้อมันดกคักครับ ดกก็สุยมีหลายครับ
อืม
ดกต้องเด็ดทิ่ม ดกคักไส้แดง
ครับ
มันก็บ่ฮู้ว่ามันสิมันสิ มันสิรอดบ่ครับแต่ว่าอัตราการตายมันก็ แรกๆมันหลายนะครับเพราะดินมันผันผวน
ครับ
ฝนหยุดสี่หามือเฮาบ่ได้เข้าสวนติดงานสองงานศพนี่พวกนี้
อืม
เรียบร้อยเบิดครับตายเบิดเลย
ครับ
เหลืองยอดเหลืองแล้วต้องขุดขึ้นมาปลูกกันใหม่
โอ้ ต้องมาเฮ็ดใหม่
ครับ
อืม
นี่กู้มาสามรอบ ปลูกมาสามรอบ ขี้ไก่เบิดไปร้อยกว่ากระสอบ
โอ้ บ่มีผลหยังเนาะใส่ขี้ไก่นี่เนาะ
ขี้ไก่ดีกว่าขี้งัวครับ
ทำมักซิดานี่นะ
แม่นครับ
โอ
ขี้งัวนี่ผมว่าถ้าใส่ปรับปรุงดิน
้
ไอ้ฟื้นฟูสภาพดินมันก็น่าสิโอเค
อืม
ที่จอนนี่เพิ่นก็แนะนำว่าใส่ขี้งัว แต่ว่าด้วยความที่ว่าขี้งัวหนึ่งตอนที่ผมเฮ็ดอะฝนตกมันเอาเข้ามายากนะครับ
ครับโอ้
เข้ามายากบรรทุกเข้ามายากทางเขาบ่ทันได้เฮ็ดเขา ครับมื้อนี้ละว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนี่แล้วก็สิให้เพิ่นไถ
อ๋อ ถูเป็นทางเขาจังเนาะอ๋อ
ครับเฮ็ดทางเขาครับ เอาสามารถขนปุ๋ยขนหยังเข้ามาได้ครับอันนี้มันลำบาก เพราะเราเฮ็ดหยังบ่ได้แบก
อืม แบกอย่างเดียว
คนผู้เดียวครับคนผู้เดียวแบก แบกแล้วก็ย่างยาย
โอ้
ไปสิดินเกษตรแม่นบ่ครับ
ครับ
ดินเกษตรลงแต่ละหลุมแต่ละหลุม ไปสิปุ๋ยดินเกษตรขี้ไก่เป็นร้อยๆกระสอบ
อ๋อ ดูดูแลยากบ่ครับทุเรียน พวกโรคพวกหยังพวกหยังมีล่ะครับเออนี่
บักซีดาบ่ครับ บักซีดานี่ผมบ่ทันได้พ้อโรคมันไหมครับ
โอ้ยังบ่มีโรค
ครับมันบ่ทันได้อาจจะเป็นสวนใหม่ก็บ่จักผมว่าสิมีเพลี้ยหน่อยนึง
อ๋อ
แล้วก็สิเป็นปัญหาก็คือแมลง
อืม โอ้ครับ
ครับฟังทั้งผุนโซนผุนมันสิเป็นแมลงแมงจีนูนบ้านเฮานะครับ
โอ้มันจะเจาะใบจังซี่เนาะ
แมงจีนูนน้อยแม่นครับจังซี่ครับ
อ๋อครับ
ครับ เฮาฉีดสารชีวภาพเข้าไปซอยซอยมันนี่เป็นจูโจ
ก็มีมี เออ
ฉีดซอย ก็บ่ได้บ่ได้ซอยหยังหลาย
อืม ครับ
ครับตะวันต้นนั้นมันบำรุงดินพร้อมบำรุงใบพร้อม มันก็
อ๋อครับ
คล้ายๆเป็นฮอร์โมนไกลๆ ครับมันก็โอเคอยู่
ครับ
ก็ อ่า นอกนั้นก็เสริมอย่างอื่น
ครับ
ครับเสริมอย่างอื่นเป็นน้ำมงน้ำมักอันนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ย
อืมคือคือส่วนมากสิเน้น สินเอ่ออินทรีย์เนาะ
ครับอินทรีย์ เพราะว่าเฮาเฮาพยายามสิลดต้นทุน
อืม
ใส่พวกนี้ให้มันมันมันน้อยๆนะครับ
ครับ
ครับให้มันน้อยๆเพราะว่า เฮาเฮาบ่ได้หาจุดคุ้มทุน
ครับอืม
ครับเฮ็ดม่วนๆนะครับตามภาษาคนอยาก
เฮ็ดเฮ็ดด้วยใจรักเขาเอิ้นว่าใจรักเนาะ
แม่นครับ อยากมีสวนผลไม้
อืม
ครับอยากมีสวนผลไม้
อืม
คิดมาหลายแล้วล่ะครับเพราะแต่ก่อนนี่ปลูกอยู่ในเฮือน
ครับ
ครับรอบเฮือนเลยปลูกเป็นป่าเลย
โอ้
ครับพอกลับมาอยู่บ้านปีที่แล้วนี่ลาออกจากงานมากลับมาปุ๊บเฮ็ดตูมเลย
โอ้ลางานมาเลยมาเฮ็ดเลย
ครับลางานออกมาแล้วก็
ลางานประจำ
ครับ
มาทำเกษตรโอ้
มาทำเกษตรครับ
สุดยอดสุดยอดบ่ธรรมดา
ก็ต้องรื้อสวนบักสีดาอยู่ในเฮือน
ครับ
ครับเก็บเก็บกิ่งพันธุ์ก็บ่พอ
อ๋อ
อ่ารื้อออกมาไว้ฝั่งนี้มันก็มันติดแน่บ่ติดแน่ครับเฮาขุดล้อมมามาปลูกแต่ว่าอันนี้ลงใหม่
ครับ อืม
สั่งสายพันธุ์มาจากบ้านแพ้วเฮามาลงใหม่
โอ้โอ้เอาเอาสายพันธุ์ตรงมาเลย
ครับสายพันธุ์บ้านแพ้ว
อืมครับ
สายพันธุ์สุยมี่ครับบ่มีกิมจูผลเลยในสวนนี่
สุยมี เอาเอาล้วนๆเลยอย่างเดียวอ๋อ
ครับ อยากให้ชาวบ้านได้ชิมว่าอ่า หน่วยนี่คือคือกิมจูครับแยกกันบ่ออก
ครับ
ครับแต่ว่าถ้ารสชาติเธอสิจัดก็คือต้องปล่อยให้สุกเนื้อฟูๆมันสิมีผมเห็นบ่เนื้อฟูๆแบบสุกๆมันสิหวานครับ
อืม
โดยที่เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหวานเลย
อืม อ๋อ
ล็อตนี้เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นสิเก็บไป ก็น่าสิสุกนะครับ ก็น่าสิสุก
อืม
แต่ถ้าสุกคักๆก็เนื้อมันสิฟูคักนะครับมันสิรสกรอบมันก็สิหน่อยลง
อ๋อ
เนื้อมันสิฟูแล้วมันสิหวานแบบ ก็สมชื่อมันนะครับสมชื่อเอ่อ สายน้ำผึ้งเนาะ
อ๋อครับ
เพิ่นเอิ้นชื่อสายน้ำผึ้งกัน
คือภาษาพื้นภาษาบ้านๆเขาคือสายน้ำผึ้ง
ภาษาบ้านสายน้ำผึ้งครับ
โอ้นี่ครับ
อันนี้น่าสิสุกกว่าตะกี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับ นี่ลองชิมเบิ่งนะครับเด้อ
โอ้ ครับผม
ครับเนื้อผิวเธอสิขรุขระเนี่ยแต่เธอสิเริ่มสุก ครับอันนี้ลองกัดเบิ่งกันเลยครับลองกัดเบิ่ง
โอ้ คือสิกัดหลายหน่วยเลยครับ
อ่าๆกัดเบิ่งลองกัดเนื้อนี่เบิ่งก่อนครับ ครับเธอสิสุกกว่านี้
<laughs> แม่นครับ
ครับ
ตัวนี้สิเปรี้ยว หวานขึ้น
ครับหวาน
เปรี้ยวบ่เท่าตัวนี้
ครับ
แม่นครับ
เธอสิเริ่มหวานขึ้นถ้าปล่อยอีกจักสองมื้อบัดที่นี่บัดหวานอย่างเดียวบัดนี้น้ำคนสิบ่มัก
โอ้
ลูกค้าน้ำคนบ่มักเขาเจ้ามักส้มๆแน่ติดส้ม
อืม ครับ
ครับมักติดส้ม คนวัยรุ่นเนี่ยสิกินสิผู้เฒ่ามักจังซี่
อืม ครับ อืมแต่เฮาผู้เฒ่า
แม่
<laughs> เอาจังไดก็ขอบคุณพี่เป้
ครับผม
ที่ให้มาถ่ายสวนปันพี่ปันน้องเขาเบิ่งเพื่อจะได้เกิดแรงบันดาลใจให้คนที่
ครับผม
อ่าอยากปลูกฝรั่งหรือมักซิดา
ครับผม
ที่ที่ ที่อยากเป็นอาชีพเสริมนะครับจะได้ขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ